สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ Welcome to our country home in the United States of America. วันนี้เราสองคนเดินทางไปยังต่างรัฐกันค่ะ เราจะไปดูซื้อรถกระบะมือสอง รถที่นี่มือสองเลือกดีๆ คุณภาพดี และสมบูรณ์แบบมากทีเดียวค่ะ นั่งรถชมวิวไปด้วยกันแล้วป้าอ้อยก็มีเรื่องมาคุยกันกับทุกท่าน เป็นเรื่องของคำถามที่มีคนโพสต์เข้าไปถามในกลุ่มบ้านของคนไทยว่า เอ๊ะทำไมนะ คนที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ย เวลาเขาไปทำงานกันนะเขาชอบแพ็คข้าวไปทานกัน หรือ ที่อเมริกานี้เรื่องอาหารการกินแน่นอนละก็ไม่เหมือนกับบ้านเราไม่ได้มีร้านอาหารเปิดขายอยู่มากมายจะไปหาซื้อตรงไหนก็ได้ ถ้ามีก็มักจะเป็นอาหารของชาวอเมริกันแล้ว ซึ่งคนไทยเมื่อออกไปทำงาน ก็หมายความว่าเขามีบ้านของเขา เวลาจะออกไปมีความเป็นไปได้ที่เขาจะเตรียมอาหารพกไปจากบ้าน และก็เป็นอาหารที่เรียกว่าของที่ชอบกิน เพราะมันก็ทำให้กินอย่างมีความสุข และยังมีเหตุผลอีกมากมายหลายอย่างที่ทำให้คนไทยมักจะพกเอา lunch box ไปทานกันที่ทำงาน เมื่อมีคนถามก็มีคนเข้ามาตอบกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเป็นครูเป็นพนักงานร้านค้าเป็นบอยโรงแรมเป็นพนักงานในบริษัทที่เขาเอาข้าวกล่องไปทานกันด้วยสาเหตุต่างๆก็คืออย่างเช่น เมื่อวานเนี้ยวันเนี้ยมื้อเย็นอาหารเหลือพอรุ่งเช้าก็เลยจัดแบ่งใส่กล่องเอาไปทานกัน แล้วก็ทานอาหารข้างนอกมันไม่อร่อย ไม่เหมือนกับการปรุงของเราเองแล้วก็กินข้าวด้วยนั่นแหละ บางครั้งการพักก็ใช้เวลาน้อยมากบางที 20 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมง กว่าจะออกไปหาซื้ออาหารต้องไปเข้าคิว มันก็เป็นการประหยัดเวลาที่ไม่ต้องไปต่อคิวกับใคร หรือไม่ต้องไปขับรถเพื่อเดินทางไปซื้อ อาหารที่เราชอบเราก็ทำแล้วเราก็ออกไปกิน อาหารถูกกว่าประหยัดเวลาไม่สุรุ่ยสุร่าย ใช้เงินให้เป็น และนั่นแหละก็คือสาเหตุหลักๆที่ทำให้คนเหล่านี้เนี่ยเตรียมอาหารไปจากบ้านกัน แล้วก็ยังน่าจะมีเหตุผลอื่นๆอีกนะ เดี๋ยวก่อนนึกก่อนนะ สำหรับชีวิตของคนทำงานหรือพนักงานทำงานที่ออกไปทำงานกันนอกบ้านเนี่ย เรื่องของอาหารกลางวันเป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียว เพราะอย่างน้อยมันก็จะได้เติมพลัง ยิ่งถ้าได้กินอาหารที่ถูกปากถูกใจแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เรามีความสุข อ้อและอีกอย่างหนึ่ง อาหารที่เราทำเองเนี่ย มันก็ถูกหลักอนามัย เพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงไม่เอาจังฟู้ดมาใส่กล่องปิดฝาแล้วเอาไปกิน ก็คงจะต้องเตรียมอาหารอย่างเช่น มีสลัด มีอาหารที่ทำให้ กินแล้วร่างกายของเรามีสุขภาพดี ใช้วัตถุดิบที่เรียกออร์แกนิกได้ก็จะยิ่งดี ตอนที่ป้าอ้อยอยู่ที่ไทยนะ เวลาพักเนี่ยเป็นเวลาที่มีความสุขที่สุดเลย จะได้ออกไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟที่ป้าอ้อยชอบ มันอร่อยมากกินมันได้ทุกวันทุกวัน แล้วถ้าโทรไปสั่งก่อนเนี่ยไปถึงเราก็จะได้กินเลยไอ้อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาบอกว่าบางที่เนี่ยคนเข้าแถวยาวเหยียด นั่นแหละที่ไทยก็มี เวลาถ้าเราไม่ไปสั่งไว้ล่วงหน้าเนี่ย เราก็ต้องไปนั่งคอยนานมาก เพราะฉะนั้นยกโทรศัพท์ขึ้นมาไปสั่งไว้ แล้วป้าอ้อยก็จำรสชาติของเย็นตาโฟได้อย่างอร่อยมากทีเดียว ยังรู้สึกอยากกินอยู่เลย แล้วก็ ยังตามด้วยส้มตำเอ่ย ปีกไก่คอไก่ย่างหรือทอดเอ่ย แต่ที่นี่ไม่มีแบบนั้น โดยเฉพาะอย่างแถวบ้านป้าอ้อยเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆ ถ้าสมมติจะต้องไปทำงานในเมืองนะ มันก็มีร้านอาหารนะ แล้วร้านอาหารเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอยู่มากมาย มันมีน้อยร้านมากเลย แล้วมันไม่ได้เหมือนเซเว่นเดินเข้าไปเลือกหยิบเอาได้ แล้วราคาเองเนี่ยมันก็แพง แล้วของที่ขายมันก็ไม่ได้ถูกใจชาวไทยหรือคนไทยอย่างเราเราที่จะได้กิน บางครั้งการที่เราแพ็คอาหารของเราไปอย่างหนึ่งละเราจะได้ของที่เรียกว่าถูกหลักอนามัยนะ อย่างเช่นต้มไข่ไปลูกหนึ่ง มีน้ำพริกหรืออะไรที่เราทำแล้วจิ้มจิ้มหรือเราตำน้ำพริกเพื่อไปจิ้มกิน แล้วเรามีผักสดหรือผักต้ม แค่นี้มันก็เป็นอาหารที่แสนอร่อยและถูกหลักอนามัย ถ้าถามว่าที่นี่เขามีแบบนี้ไหมไม่มีนะ ถ้าคุณไปซื้ออาหารไปสั่งอาหารเนี่ย ก็มักจะเป็นประเภท แป้ง ชีส เนย นม ครีม ผักนะเหรอ ก็มีเหมือนกัน แต่เป็นผักที่เละๆที่ต้มหรือผัดหรือเอาไปผัดซะจนแบบมันไม่เหลือสารอาหารแล้วอะจริงๆแล้วถ้าถามว่า เฮ้ย มันอร่อยไหม มันก็กินได้ถ้าเราหิว อยู่ที่เนี่ย เชื่อเหอะ คนไทยเกือบร้อยทั้งร้อยนะ จะตอบคำเดียวกันว่า ความลำบากและความที่แตกต่างกับประเทศไทย และความที่ไม่ทำให้เรามีความสุขเท่าไหร่คือเรื่องของอาหาร เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะหาวิธีของเขาปรุงอาหารทำเอง โดยใช้วัตถุดิบจากที่เนี่ย มีอะไรก็ใช้ไปเถอะ แล้วก็เอามาทำอาหารแบบที่เราอยากกิน และอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้ lunch box ของเราอร่อยมากยิ่งขึ้นเนี่ย หลายๆบ้านเนี่ย สาวๆเนี่ยที่เขาออกไปทำงาน เขามีเวลานะ เขาก็จะหาวิธีการปลูกผัก เพราะเราได้เรียนรู้จากเพื่อนคนไทยที่อยู่ที่นี่มากมายก่ายกองที่เขาหาวิธีปลูกผักกัน อาจจะเป็นผักที่มีสัญชาติเอเชียติดอยู่บ้าง อย่างเช่นการปลูกมะเขือ ถ้าถามว่ามันมีขายไหม มันมี แต่บางบ้านเนี่ยเขาอยู่ห่างไกลกับที่มีขายเช่นร้านเอเชีย หรือถ้าใครโชคดี แถวบ้านมีร้านเอเชียขายเนี่ย เธอก็จะออกไปหาซื้อผักที่เราเคยกินที่ประเทศไทย ผลไม้ที่เราเคยกินที่ประเทศไทย เอากลับมาไว้ที่บ้านในแต่ละสัปดาห์ แล้วก็เอามาทำการปรุงให้มันเป็นอาหารไทย ผลไม้ก็หั่นสับใส่กล่อง เพื่อเอาไปกินที่ทำงานนั่นไง ขอบคุณนะคะ เราเจอกันใหม่อีกนะคะ โชคดี บ๊ายบายค่ะ.